อืม มาครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ by แม่เก๋เอ้ยไม่ใช่โทษทีมั่วละอ่าก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ by แม่ค้านะครับร้านประจำนะครับร้านประจำในแปดริ้วนะครับร้านประจำในแปดริ้วเนาะโอ้โหดูดิเยอะๆเลย แล้วที่เด็ดๆนี่คือเท้าไก่เท้าไก่ตีนไก่อ่ะผมชอบ สั่งเขาสามตีนยี่สิบนะครับสามตีนยี่สิบนี่โอ้โหดูดิเส้นหมี่ท่วมๆโอ้โหพริกแดงๆเลยอ่ะไม่เก๋ปรุงมาแบบ เอาอือหืออืมดูดิมีมะระดิบเอ้ยมะระต้มด้วยมะระนึ่งเนี่ย ไม่ขม ขมดิขมเหมือนเดิม อืม อือหือทีเด็ดอยู่ตรงนี้เนี่ย จิ้ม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 นะครับเนี่ย ของชอบแจ็คเลย แล้วก็จุยซี่ อือหือนี่เลยครับ อือหือสุดยอด อร่อยสุดๆ โอ้โหนี่ทั้งมะระดิบนะครับผมนี่มะระดิบมะระสุกดูดิอื้อหือโอ้มีข้อไก่ด้วยเส้นคำหนึ่งเส้นคำหนึ่งมีเหลืองอืมโอเคครับผมครับ